กับกระเพาะด้วย
ถุงถุงลมโป่งพอง
ถุงลมโป่งพองใช่
แล้วก็ไอเป็นเลือดหลักๆเนี่ยมาจากอาการไอเป็นเลือด แต่ว่าหลวงพ่อมีมีโรคประจำตัวหลายโรคหนึ่งในนั้นคือไวรัสตับอักเสบบี
ใช่ ใช่ แต่ดีใช่
นะคะ มีกระเพาะอาหารอักเสบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อ่า
มีอาการภูมิแพ้
อ่า
เจออากาศเย็นๆ
ใช่
อาการไอก็จะมากขึ้นไหมคะหลวงพ่อ
มากมากขึ้นถ้าเจอฝนก็เป็นหวัดง่ายเลย
อืม ค่ะ ทั้งไอเนาะแล้วก็มีอาการริดสีดวงด้วย
ใช่
ขับถ่ายมีปัญหาด้วยเนาะ
มีเกล็ด
ให้กินปลามีเกล็ด
แล้วก็ผัก
ผักผลไม้น้ำไม่เย็น
ผลไม้ อ่าน้ำเย็น
แล้วก็มียาที่พระอาจารย์ให้ฉันก็คือยาต้มโล่งอก
ใช่
เพื่อที่จะเอาสารพิษในร่างกาย
อ่า
ออกนะคะแล้วก็ประกอบกับว่าหลวงพ่อมีภาวะริดสีดวงอยู่แล้ว
อ่า
การขับถ่ายมีปัญหามีท้องผูกอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นอยู่แล้วด้วย แล้วก็พระอาจารย์ให้ทำหอมแดงผสมน้ำผึ้งกินตลอดทั้งวัน
อ่า อ่า
อันนี้พอกินเข้าไปแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลวงพ่อ
รู้สึกว่ามันโล่งดีนะ
หายใจโล่งไออะไรน้อยลงไหมคะ
เพราะว่า น้อยลง
ค่ะ หอมแดงผสมน้ำผึ้งเท่านั้นเองจิบกินทั้งวันเลย
ได้ ตอนหลังให้ยาบำรุงเลือดไง
อ่า แล้วก็เพิ่งได้ยาบำรุง
บำรุงเลือด
มาหนึ่งตัวเพิ่งได้รับมาเมื่อวาน ตัวนี้ลองชิมรสยาแล้วออกไปทางร้อน
ใช่
ตัวนี้เมื่อลองเมื่อหลวงพ่อใช้แล้วรู้สึกร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
มันอุ่นขึ้นบ้างไหมคะหลวงพ่อ
อุ่นนิดหน่อยจ้ะ
อุ่นอุ่นขึ้นเนาะ สังเท่าเท่าที่อ้อมคุยกับหลวงพ่อมาเอ่อเหมือนหลวงพ่อจะมีอาการหนักเวลาเจออากาศเย็น
ใช่กับ
หรืออากาศชื้นๆนะคะ
ฝน ชื้นๆเจอฝนด้วย
แล้วถ้าเป็นขออนุญาตถามภาพรวมในการรักษาได้ไหมคะ
ได้
จากวันแรกที่เข้ามารับการรักษาจนถึงวันนี้อาการภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องการอาการไออะค่ะหลวงพ่อ
การไอก็ลดน้อยลงหลังจาก ฉัน หอมแดงกับ
ยาต้ม
แม่หอมแดงกับน้ำผึ้ง
ตอนนี้คือ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะแล้วก็
ใช่
ร่างกายมีโรคประจำตัวหลายโรคด้วย หนึ่งในนั้นคือภูมิแพ้นะคะ
ใช่
แพ้อากาศ แพ้ความเย็นมากเลย แล้วตอนที่บวชเนี่ย เอ่อ เจอสารเคมีมาเยอะแยะเลย เอ่อ เนื่องจากว่าสถานที่ของวัดอยู่ริมถนน ก่อนหน้านั้นหลวงพ่อก็คือทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะ
ใช่
เอ่อตอนนั้นก็คือใช้ชีวิตเต็มที่เลย
ใช่
เหล้าเบียร์บุหรี่
อ๋อธรรมดาไม่
จะ เป็นสมัยวัยรุ่นเนาะ
ไม่ว่า พอสมควรไม่ไม่
พอสมควรเลยนะคะ ก็มาถึงที่นี่ก็ต้องรู้เอาสารพิษออกก่อน แล้วก็จัดการเรื่องปอดนะคะง่ายๆแค่หอมกับน้ำผึ้งเท่านั้นเอง
อ่า
แล้วก็ปรับเรื่องอาหารการกิน งดของมันๆนะคะ งดของแสลงทุกอย่างเลย
อ่า
ทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะ ตอนนี้หลวงพ่ออาการดีขึ้นในระดับหนึ่ง เดี๋ยวมาติดตามอาการของหลวงพ่อสิริชัยกันต่อไปนะคะ ขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้ความรู้ในเรื่องของการดูแล